นะ ไฟซ้ายมือมันเปิดให้หมดนะ
เปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋ออันนั้นจำได้ยังจำได้
สมัยนั้น เนี่ยคือเขาดูจากตัวเลขเบิกจ่าย
เขาตัดจริง เขาตัดจริง
ใช่
จ้างต่างๆผู้รับเหมาอะแหละมันบ่นว่าเขาไม่ได้งาน สุดท้ายก็ ซึ่ง
อุตส่าห์
เหนื่อย ผมพูดว่าบอก ใช้เงินผู้ว่าประมาณปีที่แล้วเนี่ยใช้เงินผมไป7-8 ล้านสั่งมาให้ทำแล้วไม่มีเงินต้องมาเปิดทั้งหมด รวมทั้งซื้อวัสดุอุปกรณ์ด้วย ล่าสุดเนี่ยปีที่แล้วขอเงินผม
ลำดับความคืบหน้า ของการดำเนินงานที่สำคัญตามนโยบายของรัฐบาล ของกระทรวงมหาดไทย และตามประเด็นการตรวจราชการประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 จะมี 2 เรื่องคือการติดตามการดำเนินการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และการขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์เตรียมป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งนะครับ ของสำนักงานจังหวัดจะมีของกลุ่มยุทธศาสตร์เรื่องการ
ปกติที่ออกตรวจราชการนะคะเราก็จะตรวจในเรื่องของ แจ้งแล้วว่าท่านติดประเมินโยธาจังหวัดพี่โยมาไหมเนี่ยพี่โยขออนุญาตแนะนำตัวนะคะก็เป็น ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยนะคะเขตตรวจที่1ก็จะมี6จังหวัดนะคะอยุธยาเมื่อวานไปตรวจนะคะวันนี้มาชัยนาทอ่างทองในวันศุกร์นะคะก็เชิญท่านผู้ว่าแล้วก็ท่านรองผู้ว่า ไปทั้งหมดทั่วประเทศสระบุรี นะคะสระบุรีก็จะไปตรวจบูรณาการกับสำนักนายกแล้วก็ฝากมานะคะว่ามันจะเป็นมิติใหม่ของการตรวจราชการในการรายงานซึ่งว่าให้ลองทำเหมือนชัยนาทในเรื่องนี้ไหมทำดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะแชร์ข้อมูลกันไปนะคะ
ธินกร บุญเงิน ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ
สำหรับจังหวัดชัยนาทนะฮะได้มีมาตรการปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะครับได้มีออกคำสั่งนะที่200วันที่31ตุลาคม 2566 นะครับเรื่องการจัดตั้ง ศูนย์ปฏิบัติการจัดระเบียบสังคมและปราบปรามผู้มีอิทธิ
ส่วนของเรื่อง PM 2.5 และก็ไฟป่าหมอกควันของจังหวัดชัยนาทเนี่ยนะครับเรา โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยได้มีการดำเนินการตาม มาตรการ นโยบายของรัฐบาลและก็ของกระทรวงมหาดไทย
ส่วนที่เหลือเนี่ย มันเหลืออยู่อีกเท่าไหร่ที่จะเป็นจุดเสี่ยงที่สุด ที่จะมีการเกิดการเผาได้ ตรงนี้ท่านฝากมากแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลย เพราะว่าต้องฝากท่านหัวหน้าปภแล้วก็ทีมเนี่ยพื้นที่ที่เหลือเนี่ย ให้ในส่วนที่เสี่ยงเนี่ยให้มัน
จะไปเผาไหม
น้อยที่สุด
สักทีเดียว
ตอนนี้ในพื้นที่ลงพื้นที่ รังวัดหมดแล้วค่ะ เหลือขั้นตอนต่อไปที่จะต้องประสานทางอำเภอคือทำประชาคมค่ะ
ว่าโกงมาหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะแล้วมี
ยื่นขอรังวัดออกโฉนดบ้างก็จะ บางส่วนก็จะเป็นปัญหาอย่างเช่น
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา มา เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการส่งเสริมการสวมใส่ผ้าไทยให้สนุก
กำหนดไว้มันมีทั้งหมด 11 ตัวด้วยกันแต่ที่มันจะเกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทย ที่ทางกรมการพัฒนาชุมชนรับผิดชอบอยู่ 4 เรื่องของแฟชั่นนะครับเรื่องของแฟชั่นซึ่งเราก็ทำอยู่แล้วเรื่องของ ซึ่งกรมใช้
ไม่ใช่7-8 ปีแล้วเหรอ เดี๋ยวหนูส่ง 10 กว่าปีแล้วเหรอ ทำสวนเนาะ
พิซซ่าเป็ด
เล่าว่าดื่มน้ำกินกาแฟประมาณครึ่งค่อนวัน
เอาของไปใส่รถ เป็นสิ่งที่ ผู้ใหญ่ในกระทรวง
นี่ค่ะ 1 2 3อีกภาพนะคะ1 2 3
ฝากนั่นคือ
ค่ะก็ขออนุญาตมาลำโชว์ทำไมถึงได้ GCC ตรงนี้นะคะสถานที่เนี่ย ก็
ได้เงินกรมมาหรือเปล่า
เงินกรมสนับสนุนตอนที่เขาน่าจะได้หลังจาก
ไม่
มันมีการประกวดอำเภอ ดีเด่น
เช้าขอเงินไปทำบุหรี่ไฟฟ้าอะไรสักอย่างทำโครงการขอถ้าขอเยอะเดี๋ยวไปขอปลัดให้นะ เป็นร้อยหลัง
แม้กระทั่งทุจริตยา
ตัวป้าอะไรนะ
เรื่องยาก็มีมาตรการออกไปแล้วที่เป็นข่าวโด่งดัง
การให้เลิกให้แลกเงิน ที่บางคนไม่มีเงินสด ที่นี่โชคดีอย่างหนึ่งค่ะของอำเภอที่นี่ก่อนหน้านั้นได้รับรางวัล ก็มีเงินมาจาก ภาษี พวก นั่งทำงาน อันนั้นของเจ้าหน้าที่ของเทศบาล ช่วยเทศบาลแพร่ศรีราชาทำ
มันจะลากขึ้นยังไงต้องถอยหลังนะ
ค่ะใช่ค่ะ
สูงนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ท่านลองมายืนดิแต่ว่ามันสูงนะ
ตรงประมาณนี้ถึงนี่
นี่จริงขาหัวหน้ายังโอเค
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ทายสวยจริง
อำเภอเดิมบ้านที ก็จะทำ
ทันไหมทันเลย
ชี้ใส่ป้ายหน่อยเร็ว หันดูกล้อง
พูดติดแล้วจะติดแล้วเรา
ไหวหวั่น เอาใจ อะไรไหวหวั่นขออภัย เป็นการแสดงถึงบ้านกลางและเป็นพระตาให้ท่านได้ฟัง มีของ
ช้างเหยียบนาพญาเหยียบ นะครับ ตาลโตนดเป็นศูนย์ท่านเห็นนี่นะครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตน์เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2560 ท่านทรง นะครับ วันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางเกษตรได้มาส่งนักอนุรักษ์ตาลโตนดเมื่อก่อนขนมเจ๊กเขาเรียกขนมเจ๊กนะ ขนมโกอ่อนอะไรคือต่างๆ ขนมไทยเรียกขนมเงินแพงแต่สิ่งที่พวกผมกินก็คือ ข้าวกับหวานปนกัน
อ๋อ
แต่ทั้งสองอย่างสามารถทำน้ำตาลได้เหมือนกัน
แต่ตัวผู้ไม่เป็นลูก
ก็ ไม่เป็นลูกครับแต่เป็นรวงเราก็ ครับจะให้เป็นให้ท่านชมตรงนี้ครับ
ไปเพิ่มเด็กน้อยไม่ทำ
ก็ความหวังก็ที่อนุรักษ์กันไว้ก็พยายามกับมัดรวบเพื่อที่จะให้เข้าปากกระบอกได้
อ๋อมัดแล้วให้เขาอยู่ในกระบอก
เป็นน้ำก็ต้องนวดพอนวดได้ที่แล้ว เขาจะดูว่า ดอก ถึงขนาดไหนแล้ว
ของแท้กินยากเนาะ
แล้วก็ ด้านนี้เป็นการเคี่ยวตาลนะครับท่าน ทีนี้โลนึง150 บาท100 บาท150 บาท มาตามความร้องขอของแต่ละโรงเรียน
เพราะเรามี
ใช้เนื้อตาลกับแป้ง ผสมกัน
แต่สนใจอันนี้ แท้ๆเลยนะเดี๋ยวซื้อเลยนะ ไม่ให้ฟรีนะ ไม่แต่ว่าเรามีความหวาน
ครับ
เขาเรียกอะไรอ่ะยุคใหม่เทรนมันไม่กินหวานไงเอาหวานน้อยอะไรเงี้ยเขาบอก
นี่ก็ขอเลขาด้วยกันนี่ไง
ไม่มีเนื้อตาลนะคะ เนื้อตาลเขาหายาก
หยิบ
คือถ้าเราก็ชมนะถ้าบ้านเราเราเงียบๆไว้ก่อนนะ
หนมมาทางนี้แล้วลูกมา
ไหนล่ะได้ช่างภาพช่างภาพมา ท่านรอง
ครับนาย อำเภอเชิญครับนายครับเชิญมาข้างๆ
มานี่ไปข้างหลังว่าเห็นต้นตาลเห็นต้นตาล
เห็นครับ ครับ 1 2 3